รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี หก Thailand The Happiness สารคดีเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศ สนับสนุนความสุขโดย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีค่ะ กับโครงการกบจูเนียร์ปี หก Thailand The Happiness สารคดีเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศค่ะ เวทีประกวดสารคดีที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะ ได้อึ้งทึ่งและตะลึงไปกับความสามารถในการผลิตสารคดีคุณภาพที่มืออาชีพต้องยอมรับเลยล่ะค่ะ และในวันนี้นะคะ น้องๆจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และงดงามค่ะ ที่นี่นะคะขึ้นชื่อได้ว่าเป็นปอดของเมืองหลวงค่ะ แต่ในวันนี้ค่ะ ความสุขของที่นี่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ผมชอบมาขี่จักรยานที่นี่ เพราะอากาศดี แล้วก็ตามลุงกุล ไกด์ท้องถิ่นที่คอยแนะนำนักปั่นหน้าใหม่ ที่อยากจะเข้ามาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในบางกระเจ้านี้ คุ้งบางกระเจ้า หรือที่เรียกกันตามลักษณะแผนที่ว่า กระเพาะหมู ผืนป่าธรรมชาติที่เกิดจากการสะสมของตะกอนดิน เป็นพื้นที่ลุ่มชุ่มน้ำ เนื้อที่เกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ รวม หก ตำบล ในอำเภอพระประแดง สมุทรปราการ พื้นที่สีเขียวแห่งนี้ถูกโอบล้อมด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาและตึกสูงใหญ่ เป็นแหล่งผลิตอากาศบริสุทธิ์ให้คนเมือง รวมถึงเป็นสวนสาธารณะ และแหล่งศึกษาระบบนิเวศของพืชและสัตว์ นอกจากนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นิตยสารไทม์เอเชีย ฉบับ Best of Asia ยังยกย่องให้ที่นี่เป็น Urban Oasis of the Year
คนไทยมักตื่นตาเวลาเห็นเซ็นทรัลพาร์คที่นิวยอร์กว่าสวยท่ามกลางตึกสูง แต่ไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าบ้านเราอ่ะมีสวนป่าใหญ่กว่าอีก ห้า เท่า อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ ด้วยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสวนที่ยังคงความสมบูรณ์อยู่ ที่นี่จึงกลายเป็นที่อยู่ของเจ้าตัวนี้ครับ
แต่น่าเสียดายครับ ที่ปัจจุบันผืนป่ากลางกรุงแห่งนี้กำลังถูกลุกล้ำจากกลุ่มนายทุนที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนในพื้นที่สีเขียวแห่งนี้
คนบางกระเจ้าเนี่ยประมาณคิดว่าน่าจะอยู่ในระหว่างระหว่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆที่รู้ในเรื่องผังเมืองตัวใหม่ แต่ทีนี้ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาต้องการพื้นที่สีเขียว อย่างลมทะเลเข้ามาเนี่ยมันจะพัดออกซิเจนเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นน่ะมันก็เป็นปอดของทุกคนนั่นแหละไม่ใช่เฉพาะคนกรุงเทพนะแต่ว่าที่มันเสียหายมากก็คือว่าน้ำจากคลองปล่อยมาดำบึดเลยแล้วก็มันก็ปะทะข้ามมาฝั่งบ้านเรา
ก็เลยมีการคิดที่จะแบบเก็บภาษีน้ำเสียใช่ไหมครับ
ก็น่าจะเป็นทำนองนั้น
ผมว่าผังเมืองที่เอื้อประโยชน์ต่อในทุนที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรหรือโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยแน่นอนว่าต้องลุกลานพื้นที่สีเขียวที่มีอยู่เดิมแล้วแน่นอนครับ ในฐานะที่เป็นคนทำงานอนุรักษ์เนี่ยเราย่อมห่วงพื้นที่สีเขียวที่มันจะลดน้อยถอยลงครับ ที่เราอนุรักษ์อยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ยังอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายของพืชและสัตว์หลายชนิด
วิถีทางของการอนุรักษ์และพัฒนามักจะสวนทางกันเสมอครับ แต่คนที่บางกระเจ้ายังต้องต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลง ด้วยการสร้างชุมชนที่สามารถสร้างรายได้ จากต้นทุนชีวิตของพวกเขาตราบเท่าที่ยังมีสายเลือดของลูกหลานชาวสวน ที่ยังคอยรักษาสภาพแวดล้อมสีเขียว ให้สดใสต่อไปครับ
ความสุขนะคะเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตแสวงหาค่ะ และความสุขค่ะควรจะเป็นสิ่งที่ทุกคนควรเห็นคุณค่า ช่วยกันดูแลรักษาและแบ่งปันกันค่ะ โดยเฉพาะความสุขของส่วนรวมและความสุขของประเทศชาติค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ